ไม่พากหน่อยอ่ะ
เหมือนเมื่อกี้มันจะพลิกซ้ายแต่ตอนนี้มันจะไปพลิกขวาแล้วอะออกแนว ถ้าพลิกขวาจะลำบากหน่อย เอ้ยพลิก
ซ้ายพลิกขวา
พลิกซ้ายจะลำบากแต่พลิกขวามันน่าจะพลิกได้
พลิกขวาพลิกซ้าย
แต่รอบนี้เฟซมันทำท่าจะไปพลิกซ้ายแล้ว
เอาสู้เร็วสู้สู้เฟสสู้สู้เอายกหัวได้แล้วต่อไปยกอะไรต่อ ยกหัวแล้วยกหัวแล้วยกหัวแล้ว ยกหัวได้แล้วเอียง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 อีกแล้วเอียงแล้วอีกนิดนึง
เอาเร็วอีกนิดนึง เอาเร็วเร็วลูกอีกหน่อยนึงเร็ว
อ้าวตะแคงแล้วตะแคงแล้วติดพุงใช่ไหมเนี่ย สู้สู้เฟสสู้สู้
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเร็วอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
อีกแล้วเอ้ยเอียงแล้วเอียงแล้วเอียงแล้ว เอียงแล้วเอียงแล้ว
อีกนิดนึง
หนักหัวหรือหนักพุงอะลูก
เร็ว แขนสู้ไม่ไหวแล้วลูกแขนซ้ายแขนขวาสู้ไม่ไหวแล้วแขน มันเหมือนแขนด้านนั้นติดแต่ไม่ได้หรอก
เอาเอาตะแคงแล้วตะแคงแล้ว
ได้แล้วอีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ตะแคงแล้วตะแคงแล้วตะแคงแล้ว
อีกนิดนึงเฟสอีกนิดนึง
เอ้ย
อีกนิดนึงแล้ว อีกนิดนึงโอ้ย
สู้เขาลูกสู้เขา สู้ใครวะ
โอ้ยได้แล้วอีกนิดนึงอ้า
เอ
เก่งเย้ชนะแล้วทำท่าชัยชนะแล้วลูก
โย
ทำท่าชัยชนะแล้ว
โย
ทำท่าชัยชนะแล้ว อึ้งเลยเหรอลูก
เหนื่อย
ไม่มีเสียงเลยเหรอลูก
พ่อกับแม่เล่นเลยเนี่ยติงต้องจริงๆเลย
เจ้า
รู้ไหมเนี่ยว่าเหนื่อย ตอบยัง